อะไร อะไรอยู่ในนั้น เห็นไหม อะไรคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ลา ใครเอาไปใส่ไว้ เอ้า ใครเอาไปใส่ไว้อีกอะ เอ้า ใครเอาไปใส่ไว้อีกอะ <laughs> ใครเอาไปใส่ไว้ โอ้โห อันนี้ใหญ่มาก อันนี้ใหญ่มากเลย <laughs> เอาไหม เอาใส่ถังไว้ก่อน ใส่ไว้ก่อนค่ะ เอาเก็บไว้ เก็บไว้ อย่าให้ใครเห็นนะ อย่าให้ใครเห็น ซุกเลย ไหนอะ ไหนอะ ตังอินเตอร์
แม่ แม่ อยู่มารับ
เดี๋ยวก็มา แป๊บเดียว เรียนหนังสือ ทานข้าว นอน ตื่นมาดื่มนมกลับบ้านเลย แป๊บเดียวเองเนาะ ไม่นานเลยนะ แป๊บหนึ่ง รู้ป่ะ อินเตอร์ลองคิดดิ อินเตอร์เรียนหนังสือ อินเตอร์ไปกินข้าว อินเตอร์นอน ตื่นมาดื่มนมกลับบ้านแหละ แป๊บเดียวเอง ไม่นานหรอก คิดแบบรวบยอดเลย ปุ๊บเดียวถึงกลับถึงบ้านเลยเนาะ แป๊บเดียวอยู่มารับ